สวัสดีครับ พวกเรา Goose Guide Team ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไกด์ Where Winds Meet นะฮะ วันนี้เราจะมาอธิบาย Mechanics และวิธีเล่น raid ห้า คน Sword Trial Level แปดสิบเอ็ด Rivers and Mountains Drunken Shadows โดยรอบเนี้ยเราจะเจอกับ Puppeteer แล้วก็ตามด้วย Drunk Martial Artist ก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยนะฮะ เราแนะนำให้นำ Mystic Skill Meridian Touch Golden Body และก็ Dragon's Breath เข้าไปด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ Puppeteer เนี่ยให้เราสังเกตที่ขอบ map จะมีหุ่นวิ่งวนไปมาตลอดเวลา ตลอดทั้ง fight เนี่ยนะหุ่นจะคอยร่าย AOE สีแดง ซึ่งอาจเป็นเส้น หรือเป็นวงก็ได้ ให้เราหลบหรือ deflect ก็ได้ หลังจากนั้นแล้วนะฮะหุ่นก็จะมาปรากฏตัวกลางสนาม ให้ DPS โฟกัส damage ไปที่หุ่นตัวเล็กให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พอเราตีไปได้สักพักแล้วเนี่ยบอสก็จะร่าย skill mark หัวคนหนึ่งเพื่อแทงยึดไว้กับพื้น หลังจากนั้นเนี่ยหุ่นที่ขอบสนามก็จะร่ายเส้น AOE สีแดงใส่ให้ทุกคนไปยืนอยู่ระหว่างเพื่อนที่โดนยึดกับหุ่นที่ขอบสนามเพื่อ deflect กัน damage ให้เพื่อน หรือเราอาจให้คนที่โดน mark เนี่ยนะกด skill กัน ซี ซี เช่น Dragon's Breath ให้ไม่ต้องโดนปักตั้งแต่แรก ต่อไปบอสจะ summon หุ่นออกมาเรียงแถวหน้ากระดานที่ด้านหนึ่งของ map หลังจากที่ร่ายเสร็จแล้วหุ่นแต่ละตัวก็จะแทงเป็นเส้น AOE สีเหลืองที่ยาวจนสุดขอบ map เมื่อเห็นหุ่นออกมาแล้วนะฮะให้ทั้งทีมเลือกหุ่นตัวหนึ่งเพื่อโฟกัส damage หลังจากที่หุ่นตายแล้วให้ทุกคนไปเล่นตรงนั้นเพื่อหลบ AOE จากหุ่นตัวอื่น เราจะเล่น mechanic ทั้งหมดที่กล่าวมาซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าเลือดบอสจะเหลือประมาณครึ่งหลอด เมื่อบอสเลือดเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ เราก็จะเข้าสู่phase สอง บอสจะเล็ง สาม คนร่าย AOE สีเหลืองเพื่อเรียกหุ่นเชิดลงมาใส่ เมื่อหุ่นเชิดลงมาแล้วเนี่ยให้เรากระโดดตีเพื่อตัดเชือกเอาหุ่นลงมา แล้วโฟกัส damage ตีหุ่นก่อนที่บอสจะร่ายเสร็จ มิเช่นนั้นแล้วนะฮะบอสจะทำ damage ทั้งสนามแรงตามจำนวนหุ่นที่เหลือ mechanic นี้เนี่ยเราแนะนำให้คนที่โดนเล็งนะฮะรวมตัวกันแล้วก็กด Golden Body เพื่อลด damage ให้หุ่นลงใกล้ๆกันเพื่อให้ง่ายต่อการตี ระหว่างนี้ให้ระวัง AOE จากบอสแล้วก็หุ่นที่ขอบสนามด้วยนะครับ หลังจากนี้บอสก็จะเล่น mechanic เดิมนะฮะ โดยเพิ่มจำนวนของหุ่นแล้วก็ AOE สำหรับเส้น AOE สีแดงนะฮะจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง เส้นเป็น สาม เส้น ให้ระวังเป็นพิเศษสำหรับ mechanic ที่บอสเลือก mark หัวคนยึดไว้กับที่ ให้ทีมแยกกันไป deflect คนละเส้นเพื่อกัน damage ให้เพื่อน เช่นเดียวกันนะครับ คนที่ถูก mark เนี่ยอาจกด skill กัน ซี ซี เพื่อให้ผ่าน mechanic นี้ได้ง่ายขึ้นสำหรับหุ่นเรียงหน้ากระดานนะครับจะมีหุ่นออกมาทั้งสองด้านของ map โดยให้เราเลือกโฟกัส damage หุ่น สอง ตัวที่อยู่ตรงข้ามกัน แล้วไปเล่นตรงที่หุ่นตายไปแล้ว เพื่อให้ damage ทันนะครับเราแนะนำให้กด Dragon's Breath ใส่หุ่นที่เรากำลังจะตี ในยามคับขันเนี่ยที่เราไม่สามารถตีหุ่นทันก่อนบอสร่ายเสร็จนะครับเราอาจกด skill Meridian Touch ให้ถูกจังหวะเพื่อหลบ damage ก็ได้ ทั้งหมดนี้ก็คือ mechanic ของ Puppeteer ต่อไป Drunk Martial Artist บอสตัวนี้นะฮะจะมี mechanic หลักที่ต้องเล่นเกี่ยวกับเหล้า เราจะมีเกจเหล้าของตัวผู้เล่น แล้วก็เกจเหล้าของบอส ระหว่างที่สู้นะครับบอสจะเทเหล้าลงมาบนสนามเรื่อยๆ หากเรายืนอยู่ในเหล้าแล้วเนี่ยเกจเหล้าของเราก็จะเพิ่มขึ้น หากเกจเหล้าของเราเต็มเราก็จะโดนล็อกอยู่กับที่ให้เราระวังวงเหล้าบนพื้นนะครับ ต่อไปให้ทุกคนสังเกตที่เกจด้านขวาของเลือดบอส นี่คือเกจเหล้าของบอส เมื่อเริ่ม fight แล้วเนี่ยเกจเหล้าจะเริ่มที่ เจ็ดสิบ แล้วลดลงไปเรื่อยๆ ระหว่างที่เราตีบอส หากเกจเหล้ามากกว่า เก้าสิบ บอสจะเข้าสู่โหมด Berserk ทำ damage แรงขึ้น ท่าตีกว้างขึ้น เราแนะนำให้ออกห่างจากตัวบอสใน phase นี้ หากเกจเหล้าน้อยกว่า ยี่สิบ บอสจะได้รับเกราะกัน damage ทำให้เราตีไม่เข้า และหากเกจเหล้าลดจนเหลือศูนย์บอสจะร่ายทำท่า damage raid wide ฆ่าทุกคน นั่นหมายความว่าเราอยากจะคงเกจเหล้าของบอสเนี่ยไว้ที่ระหว่าง ยี่สิบ กับ เก้าสิบ โดยเราจะมีวิธีเพิ่มเกจเหล้าได้ทั้งหมด สอง วิธี วิธีแรกเราจะมีโอ่งเหล้าทั้งหมด ห้า ลูกรอบ map ให้เราเข้าไปตีโอ่ง หากเราตีโอ่งแตกเอง เกจเหล้าของคนที่ตีโอ่งแตกจะเต็มทันที แล้วบอสก็จะ mark หัวคนนั้นกระโดดใส่เป็น เอ โอ อี สีเหลือง พร้อมกับใส่ debuff ลดเกราะ เมื่อโอ่งแตกแล้วนะฮะจะมีเหล้าอยู่ที่พื้น บอสก็จะกระโดดเข้าไปดื่มเหล้า เป็นการเพิ่มเกจเหล้า ระวังอย่าให้คนเดิมเนี่ยตีโอ่งลูกต่อไประหว่างที่ยังคงติด debuff ลดเกราะอยู่ มิเช่นนั้นแล้วอาจโดน damage จากบอสถึงตายได้ เราแนะนำให้เริ่มตีโอ่งเหล้าตอนที่เกจเหล้าของบอสอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นะครับ วิธีที่ สอง เราอาจใช้ Mystic Skill ที่มีการดื่มเหล้า เช่น Dragon's Breath แต่วิธีนี้เนี่ยจะเพิ่มเกจเหล้าของบอสได้ไม่มากนัก เหมาะกับการใช้ตอนที่เกจเหล้าใกล้หมดเพื่อยื้อเวลาให้บอสไปดื่มเหล้าจากโอ่งที่แตกเท่านั้น ต่อไปเราจะมาพูดถึงแต่ละท่าของบอสนะครับ ท่าแรกบอสจะร่ายท่ากระโดดทุบทำ damage เอ โอ อี ไฟทั้งสนาม ให้เรา Perfect Dodge หรือ Triple Jump เพื่อหลบ ท่านี้บอสจะจุดไฟใส่เหล้าที่โดนเทไว้บนสนามด้วย ไฟที่พื้นเนี่ยจะทำ damage DoT ระหว่างสู้ก็ให้ระวังอย่าไปยืนบนไฟนะครับ ต่อไปบอสจะ mark หัว สอง คนร่าย เอ โอ อี สีเหลืองเป็นรูปตัวบวกเพื่อยิงไฟใส่ ให้คนที่โดน mark ทั้งสองคนไปยืนโดยให้ตัวบวกซ้อนโดนบอส พร้อมกับระวังวงเหล้าที่พื้นด้วย เนื่องจากไฟที่ลงมาเนี่ยนะฮะจะทำให้เหล้าติดไฟให้เรากดการ์ดกัน damage หรืออาจกด Golden Body หากเราไม่สามารถเลี่ยงเหล้าที่พื้นได้ หากเรายืนพลาด เอ โอ อี ตัวบวกไม่โดนบอสครบ สอง เส้น บอสจะร่าย เอ โอ อี พ่นไฟครึ่งสนาม สี่ ทีหมุนไปเรื่อยๆ เราอาจ Perfect Dodge หรือ Triple Jump เพื่อหลบได้เช่นเดียวกับท่ากระโดดก่อนหน้า ทั้งหมดนี้ก็คือ mechanic ของ Drunk Martial Artist ขอบคุณทุกคนที่รับชม